ส่องเลขใบ cer GIA นะคะ เลขใบ cer 5383246446ค่ะ
อือฮึ
จ้ะ อันนี้ใบ cer นะคะ
เอาขึ้นอีก ไม่ใบ cer หนูเอาขึ้นมาอีก
โอเค เห็นไหม
อือฮึ